ก็มาเจอปลาแรดนะฮะ น้องปลาแรดนะครับ ที่เดิมมุมเดิมเลยนะครับ แต่ต้นไผ่ต้นใหม่นะครับ ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วในอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ผมมาเมื่อไหร่ผมก็เจอ แล้วผมก็ไม่ได้ยุ่งนะครับ แล้วก็ดูนะฮะ ไปส่งน้องเข้านอนก่อน ไหนวันนี้จะนอนตรงไหน ไหน ปกติแกจะเข้าไปนอนตรงนี่ นี่ นี่ ตรงหลืบไผ่นะครับ แกไปอยู่นิ่งๆ อยู่อย่างนี้ เออ น่ารักนะเนี่ย <laughs> อุ้ย อะไรแวบๆ อ่ะ อุ้ย ปลา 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 จริง เรียบร้อยครับ สุดยอด ปลานิลใหญ่อีกแล้วนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มาเจอลูกปากกานะครับ ลูกปากกา นี่นะฮะ นี่เหลือแต่ลูกสมุดนะครับที่ไม่เจอ <laughs> เจอก็ปากกาเด้อ อันนี้ปากกา สมุดบ่มีนะสู <laughs> เออ หานี่ผ่อยากชิบหายเว้ย ประสาทแดกแล้ว เจอปลานิลจริง เรียบร้อย แอบเหรอ สุด